สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคน พี่น้องเอ้ย หมาสาวซุยน่ะจักเป็นหยังอีกแล้ว ประมาณว่ารถเหยียบย่างบ่ได้อีกแล้ว น้องซอปปิ้งพี่น้อง น้องซอปปิ้งน้อย จักว่าสิตายอีกบ่จัก ย่างก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
มาซักยา แพทย์หมอมาซักยาให้มัน
ช่วยเป็นเมื่อคืน บ่กินข้าวเมื่อคืนน่ะ พี่น้องว่าอีหยังอันนี้ กองกระจูดกระจูดอยู่นี่ เต้น้อย อะทุญากราบลงป้าลุงลูก อ่ะ ยิ้มหวานลูก ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
กินข้าว กินข้าว
เอ้า
กินข้าว
แม่ใหญ่เกียเป็นผู้ป้อน
เกียมาป้อนข้าวหลาน ยำข้าวจี่ เจ้าข้าขาไก่ สิหมุนเดี๋ยวนี้ เก็บ
นี่ก็มานั่งกุจูกุจูอยู่เหลงขี้ดินอยู่ น้องอีจะสบายดีป้าลุงแล้วลูก
สบายดีป้าลุง
มาน่ะ มาน้องกินเด้อบัดโพด
ช่างกำลังตกแต่งเสาหน้า
จูงมันไปผูก
มื้อสุดท้ายเพิ่นว่า มื้อนี้นะสิเป็นมื้อสุดท้ายเพิ่นเฮ็ด คันบ่แล้วกับมื้ออื่นเช้ามาต่ออีก
แล้วบ่เพื่อนนะ
คันบ่แล้วกับมื้ออื่นเนาะ
โอ้ย มันบ่แล้ว
ว้าย มันบ่แล้วนะ บ่เฮ็ดได้ซะนะ
แล้วเกิดไปกินน้ำปะ ปะปะ ไปกินน้ำปะ นายค่ะ ไปมาปืนนะมะ
ของที่ยิ่งแล้วแต่มื้อน่ะก็บ่แล้ว
เขาเตะบานแล้วนะจังเลย
เออ แม่นของเจ้า
เขาเจ้าสิตกแต่ง ตกแต่งอันหิน
ไก่เบิดซะก่อน มันบ่ทันเบิด
หินอ่อนสิมาติดกกเสา น้องเต้กับน้องอี อีเต้น้อย อันยิ้มหวานเด้อลูก ยิ้มหวาน หันมาเบิ่งซุยพี่ อ่ะ โนบอี น้องอยากให้โนบ เออ ให้โนบ อ่ะ โนบอี โนบ โนบอี โนบนำน้อง อ่ะ เต้น้อย ยิ้มหวานลูก อ่ะ ยิ้มหวานใส่ซุยพี่ ยิ้มหวาน อ่ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานใส่กัน อ่ะ ยิ้มหวานลูก เออ เออ หวานแน่ หวานแน่
กูเจ้าแตนตอดมันนี่ กูเจ้าแตนตอดมันนี่ เอา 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 แตน แตน เอามือมาแล้ว
ย่านแมงสร้าง โอ้ พอย่านแมงสร้าง เอาออกแน่ เอี้ยวให้น้องหน่อยลูก เอาให้น้องแน่ เออ เอาออกแล้วลูก เอาออกแล้ว
โอ้ย ก็ฮุกขี้
พอย่านแมงสร้าง หนาๆ มันสิครบแล้วนั่น
เอา เอา มันสิตอดมันอีกแล้ว เอา เอา
ไปค่ะ กลับมา
<laughs>
ยัง
อีไปก่อนแล้วลูก มื้อนี้ก็ถือว่าทาสีแล้วเพิ่นก็ขัดประตูสิทาสีสแลก สร้างไข่เฮากำลังขัดประตูเด้ นี่มันกำลังขึ้นแล้วเด้พี่น้องเอ้ย พอเฮาทาสีแล้วแบบว่ากั้นทั้งลุ่มก็บ่ทันแล้วเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้ มื้อสุดท้าย คันบ่สุดท้ายก็ประมาณมื้ออื่นเช้ามาซ้ำอีก เขาเจ้าก็คือสิแล้ว สาวจ่อยเฮาก็แวะมาทุกมื้อ แวะมาทุกเว็น สบายยังเฮ้ย กำลังขัดประตูบ่งเอี่ยม เพื่อจะได้ทาสีมันจั่งสิได้เข้า บ่าวไข่เป็นคนขัด
ได้สักครู่ได้แล้วนี่ ฮะ ได้สักครู่แล้วนี่ ได้แล้ว เออ ฮะ ได้แล้ว ไป มันก็มาให้จ้ะ
ขัดเพื่อให้มันเกลี้ยง ทาสีมันก็สิเข้า นี่พี่น้อง เทพื้นแล้วเรียบร้อย เขาเจ้าสิใส่บานประตูใหญ่พี่น้อง มื้อนี้ บานประตูใหญ่กำลังเอาออกมา
ตู้ปตีเนี่ย ไปบืนไปใกล้นี่จะมันขับ
มีบ่อนนั่งเล่นนั่งเซาเย็นแหละพี่น้องเอ้ย
ไป มานอนหลิ้นอยู่นี่ เมื่อนะ อารมณ์คนเนี้ย
อันนี้ก็สิเป็นสีสแลกที่เขาเจ้าเตรียมทาไม้ เต้น้อย ยิ้มหวานเด้อลูก
สีสแลกเบอร์ 9 บ่
อ่ะ ยิ้มหวานนะพี่
จักละเข้าให้จักเบอร์ยัง
เบอร์นั่นนะมัน
ย่อได้เฉย
เบอร์ส่ง
นี่พี่น้อง
ไม่มันแดง เปิดปุญญักเอิ้น เออ เออ นม นมแล้วมา นมมาฮับกันนอน เบิ่งนอนที่โต๊ะกะนอนลูกนอน มอนมึงก็งามแท้เนาะ กระดากกระดาเอาอยู่ โอ้ย ตาม ถ้าน้องเหี่ยวก็กูสิบอกเด้อ มึงเหี่ยวแล้วมึงถ่ายส่งตัวนั้น มึงก็ไปตากเมี้ยนผึ่งใส่บ่อนมันแดดนั่น มันอาจจะมาแห้งมันเหี่ยวอีกก็ใส่อีกเนาะ ชุดสัง มื้อเดียว บ่หนุ่งแพมเพิร์สให้มัน
คนละไซส์เลยพี่น้อง
อีตาอ้ายก็บอกๆ อยู่
จ้ะ
ของไผพ่อ
จ้ะ
พ่อเฒ่าบ่เข้าไป
นี่แม่ของพ่อเฒ่าเขาโน่นสูง
เออ ของพ่อเฒ่า ให้เราปัก ให้เราอันโพสต์ลงอยู่ สิพ่อปัน ขึ้นมาเบิ่งแม่ยาย Ngeng เฮ็ดกิน เจ้าเฮ็ดหยังยาย
ป่นจักจั่นพี่น้องเอ้ย
ป่นจักจั่นแม่ยาย Ngeng เหรอ
ป่นจักจั่น จักจั่นแมงอี
ข้าวเหนียวๆ ข้าวฮ้อนๆ จ้ำ อยากนำเด้แม่ เฮาสิกินข้าวรอบสองก่อน
ซิมดูนะ ซิมดู กูบ่ได้เฮ็ดเผ็ด
จางบ่วะ เฮาว่าอยากจางหน่อยหนึ่ง
เอาเกลือใส่บ่
เอาเกลือใส่แล้วพอเลย มันแซ่บ
พอบ่จ้ะ
พอ พอ มันสิเค็มโพด พอ
ใส่หมากพริกสองหน่วย ผักกระโดน ผักติ้ว อันนี้ผักตัวนี้กินกับป่นจักจั่น
ป่นจักจั่น ผักอี่ฮุม อันนี้สิเป็นหนึ่งผักอี่ฮุม
กินจ้ำปลา
อันนี้ป่นจักจั่น
มึงอยากจ้ำปลา จ้ำปลาในหมกเขียดสิบ่เบิดหั่น มื้อใหม่ก็
เธอ เสียงหัวอัก
เอาหมกเขียดป่นปลาให้สู่เขาเจ้ากินซะก่อน หมกเขียดสิเน่าในตู้หั่น มื้ออื่นจะเอาปลา
ย่อขึ้นสิแคปเจอร์
พี่โลด
ย่อกระโตกขึ้นมาหักเป้งไปสิห้วย
มากินข้าวพี่น้อง แม่นนะ
กินข้าวนำ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ เมื่อกี้ขอโทษขออภัย หิวข้าวแฮงสวยแหละ ลืม
มึงมากินสินะ
ป่นจักจั่นพี่น้อง
กินก่อน ป่นจักจั่นกับผักอี่ฮุมกินข้าวเช้า
ข้าวกูบ่ได้เฮ็ด
มีแต่ผู้เจ็บแข้วเนาะ
เจ็บปากเจ็บล่าลวดใส่โลด
แข้วนะ แข้วตัวถอนมันบ่ออก
มันป่งยาวมาแล้วเนาะ
แมง แมงมันเจ็บ มันยังเจ็บคือเก่า เอาไปถอนใหม่
กินข้าวแล้วจะกินยา กินจักสองเม็ด บ่ให้หยัง คันบ่ให้หยัง บ่ให้หยัง
ลืมกินยาเลย ลืมกินยาหลัก
มันบ่เซาหรอก มันแข้วแมง มันเป็นอันเหง้าแข้วแมงก็ถอนบ่เบิด
แล้วหย่ำน้ำเข้าไปมันคาๆ คือเก่า มันบ่มี อีฮุมเป็นแห้งเลย
ผักอี่ฮุม
น้าเปิดกิน ค่ะ แม่จะเอาเข้าตู้เย็นกัน บ่ได้เอาเข้า มันหนาวอะเนาะ มันแบบแซ่บนะผักอี่ฮุม
หยังเด้ เขาฮับประกันหยังเด้ คือสิฮับประกันหลายแท้ เฮ้ย จ่อย จ่อย โตบ่อยากเข้าติหมอ มือกะสั่นสั่น จ่อยสิลายตายไปจังเนาะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง แม่เฒ่ากับลูกเขยกินข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ หลานเขย ลูกเขยก็แม่น
เด็กๆ ก็กินหมดแหละ
น้องดาวก็ไปโรงเรียนมื้อนี้ น้องอีน่ะเพิ่นยังบ่ทันเซาคัก แบบว่าเพิ่นยังบ่ค่อยแข็งแฮงหั้นนะ แม่ยาย Ngơng ก็เลยบ่ให้เพิ่นไปโรงเรียนมื้อนี้ ให้เพิ่นหยุดซะก่อน ขอลานำนายครูเพิ่นให้เพิ่นหยุด แต่น้องดาวน่ะบ่ได้ขาด ไปทุกมื้อน้องดาวน่ะ อาจสิบ่เห็นเข้าคลิปนำเนาะ เวลาถ่ายคลิป เพราะว่าเพิ่นไปโรงเรียนเนาะพี่น้อง จักมื้อจั่งสิไปเบิ่งเพิ่นอยู่โรงเรียนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นฮอดไสแล้ว ใหญ่กว่าหมู่เบิดในห้องพี่น้องเอ้ย
มีแต่ฮอด ป.3
ป.3 หั่น
อ่านอันแกะในกะต่า กะต่าในแกะนั่นก็ยังบ่ทันได้ นายครูเพิ่นน่ะเอาขึ้น ย่านเพิ่นอาย ให้ขึ้นอยู่ ป.3 คันไปเฮียนอยู่ ป.1
แกะหากะต่าก็บ่ได้ แกะพี่จังก็บ่ได้ โอ้ย
นั่นยังไคเนาะ ยังเขียนชื่อตัวเองเป็นพี่น้อง
บ่ใจเด้
บ่ใจน่ะ บ่จักฮอดชื่อตัวเองเนี่ย อ่านบ่ได้ เขียนบ่เป็นพี่น้อง
บ่ใจปึก พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน
สบายดี
สบายดีพี่น้อง